อื้อหือ แต้วเดินหน้าสายแซ่บไปสุดถึงขั้นสัก เซ็กซี่จนต้องซูม คิดจะแซ่บต้องแซ่บให้สุด ดูอย่างนางเอกคนดังแต้ว ณฐพร ที่ตอนนี้นอกจากจะเซ็กซี่ถี่ยิบ จนแฟนๆต้องร้องว้าวกันเป็นแถว สาวแต้วก็ยังไปให้สุด ด้วยรอยสักสุดเผ็ดที่บั้นเอวเพิ่มความเซ็กซี่ขึ้นมาอีกขั้น งานนี้เจ้าตัวเผยรอยสักใหม่ๆหมาดๆโชว์เป็นครั้งแรก ในคลิปออกกำลังกายฟิตร่าง เรียกเสียงกรี๊ดกราดของแฟนๆได้อย่างไม่ยั้ง พร้อมกับงานซูมก็เพราะว่าอยากเห็นภาพชัดๆว่ารอยสักของเธอนั้นเป็นภาพอะไร สื่อความหมายอะไร ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นงานสักจริงหรือสติกเกอร์สวยๆ แต่ที่แน่ๆ ให้คะแนนความเผ็ดเต็มสิบ ไม่หักสักนิดเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com